Bring back the summer.
สวัสดีครับผม แก้วแก้วแก้ว นี่พบกันอีกแล้วครับผมกับรายการกินดึกนะฮะ EP ชื่ออะไรบ่รู้คือกันครับ เพราะว่าลืมนะฮะ มื้อนี้ก็ เอ้ย แก้วแก้วเลย โอ้โห แดงๆ อะ ตอนนี้เวลากะสิเข้าตี 3 แล้วนะฮะ เพิ่งปั่นงานแล้วนะครับ ช่วงนี้กะสอบ ช่วงสอบกะปั่นงานแล้ว พอดีเลย ดึกๆ นี่ หิวบัดนี้ ก็เลยไปซื้อเนื้อมาหั่นซอยเองนะครับผม อ้าว มา บ่หลายอย่าห่างพี่น้อง เรื่องการแจ่วเฮ็ดเอง ข้นๆ เลย ปุ้ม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  อ่ะ คำแรกแห่งมัน ใส่เลย อื้อหือ อื้อหือ ผักแกล้มพี่น้อง อื้อหือ หวานหอมอร่อย ว้าว อื้อหือ อันนี้ตับลวกฮะ ลวกนิดนึง แล้วก็ตับหวานสดๆ เลย อยากกินของดีก็ต้องรอตอนดึกนะฮะ <laughs> อื้อหือ รสชาติที่คุณคุ้นเคย อื้อหือ ยอด สุดจริง ลืมบอกว่า ให้เอาผ้าขี้ริ้วนำนะครับ ได้แค่ตับกับเนื้อฮะ เราเอาเนื้อพันตับแทนก็แล้วกัน โอ้ อยากให้เบิ่งแจ่วขนาด ขว่ำไปแล้วรอบนึง <laughs> โอ้ คำโอะ อื้อหือ เกินคำบรรยาย หวานหอมอร่อย เสียดายไหม ทั้งอยากนอนก็อยากนอนทั้งหิวก็หิวฮะ นี่ แดง จึ่งขึ่งเลย ว้าว นี่ น้ำจิ้มสูตรเล็บหลุดนะฮะ ช่างเข้ากันซะเหลือเกิน เยี่ยม ตอนนี้ คนบันเทิงกะ อาจสิ น่าจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ นะฮะ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ ที่ นายกเพิ่นเปิดประเทศนะฮะ ในเดือนหน้านี้ แล้วก็ เปิดผับเปิดบาร์ให้ทีหลังนะฮะ โรงเรียนก็ทยอย เปิดแล้วนะฮะ แต่วัคซีนก็ยังฉีดไม่ครบเลย กะบ่รู้คือกันครับ กะถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง กะช่วงนี้กะดูแลเจ้าของดีๆครับ จวด ผมบ่เว้าหลายนะฮะ EP นี้ กินอย่างเดียว นี่คือที่สุดฮะ เด้งๆเลย มับเขาให้ โอ้ยขึ้นมา ผักจาก ได้แก่ไหม ห่างหายจากการ กินดิบไปเนิ่นนานนะฮะ <laughs> ทั้งช่องทั้ง ชื่ออะไรวะชีวิต เพราะว่า ปกตินี่คันสิกินแบบนี้นี่คือต้อง นั่นซะก่อนเด้ แต่นี่คือ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดื่มเนาะ งานก็ไม่ได้ทำ คันปกติแล้วนี่เฮ็ดงานมานี่เลิกงานมานี่เมาเลยครับผม เมาแสงไฟนะร้องเพลงมันเมาแล้วก็จวดบัดนี้ จวดแล้วก็อยากกินซอยจุ๊อ่ะ แต่นี่ก็คนเรียกร้องมาเยอะครับว่า มื้อใดสิ กลับมาเฮ็ดคลิป กินซอยจุ๊กินก้อยนะ มากินแล้วครับผมมื้อนี้พอดีคืออยากพอดี ปั้นงานเพิ่งแล้วนะก็เลยโอ้ไปเลย ทานนาเวงนะ เนี่ย แกพี่น้องเนาะ ก่อนลาพาจากคำนี้ เพื่อทุกคนครับ มันละมุนเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อีกก่อนอีกก่อน จวดแห้ง ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังมากมายนะก็ มาทักทายพี่น้องทาง ช่องจันเที่ยวหอยสิงนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ทางช่องด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยว กำลังทยอยเคลียร์งานอะไรเสร็จแล้วก็จะ ทำเพลงนะฮะ รอติดตาม ด้วยกันแล้วกันเด้อ จวด